สวัสดีครับผม แล้ววันนี้อยู่กับผมซิก แล้ววันนี้เราอยู่ในรายการ ZicHobbies นะครับผม วันนี้ก็จะไม่ได้มาแกะกล่องของเล่นนะครับผม วันนี้ก็จะมาแนะนำเป็นหนังสือการ์ตูนนะครับผม ก็หนังสือมังงะ ตัวนี้ก็เป็นของเก่าแล้วนะครับผม ถ้าดูจาก ตรงนี้นะ ข้างหลังจะเขียนว่าปี สองพันสิบ นะครับผม แต่เล่มสามนี้น่าจะไม่ได้ออกปี สองพันสิบ หรือเปล่านี้เดี๋ยวก็ต้องแกะเช็คอีกทีหนึ่งนะครับผม ก็เรื่องนี้เป็นเรื่อง Drifters นะครับผม เดี๋ยวขออ่านชื่อภาษาไทยนิดนึงเนาะ สงครามผ่ามิตินะครับผม ก็เมื่อก่อนผมเคยดูเป็นอนิเมะเนาะ ไม่เคยรู้ว่ามันมีมังงะด้วย เพราะว่าผมก็ไม่ได้มาทางสายสะสมหนังสือสักเท่าไหร่นะครับผม มันก็จะมีเลทเขียนไว้บอกเลยนะครับผมว่า สิบห้า ปีขึ้นไปเนาะ อายุ สิบห้า ปีขึ้นไปนะครับผม ก็เนื้อหาในเรื่องก็จะมีความดิบเถื่อนประมาณนึงนะครับผมจะกล่าว ก็อันนี้ผมยังไม่ได้แกะนะ เพิ่งได้จากรับจากที่เพิ่งสั่งมาเลยนะครับผม ก็จากที่จำได้เนาะ ในเรื่องคร่าวๆมันจะประมาณอย่างคนนี้นะครับ จะเป็นคนในตำนานญี่ปุ่นเนาะ อย่างปกสามเล่มแรกเนี่ย จะเป็นคนในตำนานญี่ปุ่น แล้วผมแกะเลยดีกว่า ขอตัวไปแกะสักครู่นึงนะครับ ตอนนี้ก็แกะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็อันนี้คือโฉมหน้านะครับผม สามเล่มนะ ที่ผมได้มา ก็สำหรับใครที่มีความรู้หรือเก็บสายมังงะ ผมอยากรู้ว่าในไทยอ่ะ เรื่องนี้มันมีครบไหมอะผมเห็นของญี่ปุ่นน่าจะมีประมาณเจ็ดเล่มนะ คือเจ็ดเล่มนี้คือจบที่ หกจุดห้า เท่าที่ผมเห็นนะ แต่ก็ในไทยตอนนี้ผมเห็นแค่สามเล่มนะครับผม ก็ผมก็ยังไม่ได้อ่านด้วยไม่รู้ว่าเล่มสามมันจบที่ตรงเท่าอนิเมะหรือเปล่านะครับผม ก็อันนี้ก็แกะมาแล้วก็จะให้ดูตัวอย่างนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นพระเอกนะครับผม พระเอกของเรื่องเนาะ ก็เนื้อเรื่องคร่าวๆผมก็เดี๋ยวขอเปิดดูนิดนึง ก็มันจะประมาณแบบว่าเอาวีรชนต่างๆนะครับ ในประเทศต่างๆด้วยนะ ไม่ได้มีแค่ญี่ปุ่นนะครับผม คือพระเอกสามคนนี้คือจะอยู่แก๊งเดียวกันนะครับผม เป็นฝ่ายของญี่ปุ่นเนาะ แล้วก็จะมีประเทศอื่นๆนะครับผม เอามาเจอกันเนาะ เอามาสู้กันเลยนะครับผม ไม่ได้เหมือนกับทางของเฟสเนาะกันเลยเนาะ คือใครตายในสนามรบแล้วก็ย้ายไปอยู่อีกโลกหนึ่งนะ คือไปสู้กันอีกโลกหนึ่งนะครับผม ในเรื่องคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็คนนี้นะ คือคนที่ผมชอบที่สุดในเรื่องเลยนะครับผม ต้องบอกว่าไอ้ตัวนี้คือแบบชั่วช้าเร็วทรามสุดๆเลยนะครับผมในแก๊งสามคนนี้เนาะ แต่จากที่ดูมาพอจะจำได้ก็ตัวนี้ครับ น่าจะเป็นตัวที่ โอ พี ที่สุดในเรื่องแล้วนะ เท่าที่ผมจำได้นะ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่เก่งที่สุดในเรื่องแล้วนะครับผม แล้วก็เป็นตัวที่มาจากยุคที่เก่าที่สุดในสามคนนี้ด้วยนะครับผม ก็คือจะมาจากคนละยุคกันเนาะ เป็นตำนานในคนละยุคกัน ก็สองคนนี้ผมจำไม่ได้นะว่าชื่ออะไร แต่ตัวโปรดของผมนี่ชื่อโนบุนากะนะ ผมจำได้อยู่ ก็วันนี้ก็จะมารีวิวประมาณนี้นะครับผมก็รายการ ZicHobbies เราก็จะทำหลายอย่างเนาะนำเสนอหลายอย่างที่เกี่ยวกับงานอดิเรกนะครับผม รวม รวมไปหมดทุกอย่างเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นดนตรี หนังสือการ์ตูนการอ่านหรือการ paint การแกะกล่องของเล่นต่างๆการเล่นของเล่นต่างๆก็เดี๋ยวผมจะอัพมารีวิวให้เรื่อยๆนะครับผมก็ส่วนเล่นเกมก็อาจจะน้อยลงนะครับผมช่วงนี้ passion ในการเล่นเกมของผมก็ต้องบอกว่าลดลงเยอะมากๆเนาะตอนนี้โหยหาอะไรที่มันออกนอกจอมากขึ้นนะครับผมอยู่กับธรรมชาติอยู่กับอะไรมากขึ้นเนาะอย่างตัวหนังสืออะ เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นดิจิตอลกันหมดแล้วเขาเรียกว่าอะไรนะอีบุ๊กหรือเปล่าแบบว่าเราสามารถอ่านซื้อได้ในอินเทอร์เน็ตนะครับผม ก็แต่มันก็ไม่ เนี่ยพอมานั่งอ่านได้จับอย่างเงี้ยนึกถึงวันวานเก่าๆเลยเนาะ เมื่อก่อนผมก็ ไม่ไม่ได้มีเยอะนะครับผมหนังสือการ์ตูนเนาะ เมื่อก่อนจะยืมเพื่อนอ่านอย่างเดียวนะครับผมพวกวันพีซพวกอะไรเงี้ย แต่ผมซื้อ Fairy Tail เล่มหนึ่งเลยนะผมจำได้ตอนนั้นอ่ะมันเพิ่งออกมาเล่มเดียวซื้อแม่งเลยการ์ตูนใหม่ แหวกแนวเพื่อนมาเลยครับจนตอนนี้จบไปแล้ว Fairy Tail ผมก็ยังไม่ได้ดูจนจบนะ Fairy Tail ทุกวันนี้ ก็ดูถึงแค่ น่าจะจบแค่ช่วงลักซับเองมั้งครับ หลังจากชนะลักซับเนาะก็เนี่ยเปิดให้ดูคร่าวๆเนาะก็เดี๋ยวขอเลือกฉากนิดนึงเนาะ อย่างฉาก ตอนเปิดเรื่องครับผมเป็นของพระเอกเนาะ ผมหาฉากโดดแป๊บนึงเนาะนี่ฉากนี้เนาะฉากนี้ในอนิเมะคือเท่มากเลยนะ เป็นมังงะก็ดูเท่ไปอีกแบบหนึ่งฉากนี้เนาะ คือพระเอกแบบ ทำหน้าแบบ เนี่ย จ้องจะสังหารละแบบว่าข้ามาแล้วกระโดดใส่ แต่จริงๆแล้วหลอกนะ เพราะว่าจริงๆอะพระเอก ซ่อนปืนไว้นะครับผมอ้าว spoil ไปเนี่ยนี่ ซ่อนปืนไว้ครับ เอาปืนออกมายิงนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแค่ช่วงแรกนะไม่ถือว่า spoil นะเป็นเนื้อเรื่องนะแล้วก็พระเอกก็จะตายนะครับผม แล้วก็จะได้ไปอยู่โลกใหม่เนาะ เจอกับพนักงาน ก็ เอาไว้ประมาณนี้ครับใครก็ใครสนใจเนาะลองไปหาดูได้นะครับผมอนิเมะตามที่หาได้เนาะหรืออยากได้หนังสือมังงะอย่างผมก็ไปลองหาดูได้นะครับผมเท่าที่ผมหาเจอผมก็หาเจอแค่สามเล่มนี้เนาะ แล้วก็ผู้แต่งน่าจะเป็นผู้แต่งเดียวกับเรื่องเฮลซิงนะครับผมเรื่องเฮลซิงผมก็ชอบมากเลยนะอยากจะเก็บมังงะมากแต่ราคาค่อนข้างสูงเนาะ พวกที่ราคาดีๆก็เลยได้เจอทันทันทีเลยเนาะก็วันนี้ก็จะมาประมาณนี้นะครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับขอบคุณครับ